สวัสดีครับ เอฟ ซี เมื่อนี้ผมกะสิมาต่อกระท่อมใส่กกถมพาย บางพื้นที่กะสิฮ้องว่ากกกระทุ่มนะครับเนาะ ซึ่งตอนนี้กะอีกแล้วครับ อยู่ในหลังสวนครับ มันกะผมขอขอออกตัวนิดนึงครับเนาะฤดูนี้บ่แม่นฤดูต่อยอดครับฤดูต่อยอดคือ พฤษภามิถุนากรกฎาช่วงต้นไม้กำลังเดินเติบโต แต่ต้นนี้ผมก็สิตอนต่อเบิ่งก่อน ถ้าหากว่ามันบ่เกิดผมก็สิต่อแหนงต่อไป นี่ครับ หลังสวนมาเบิ่งวิธี การต่อมันนี่ครับ มา รุ่นไปทำกัน ผมจะเอาแค่เอิกนี่ละ
ตัดนะครับอันดับแรกตัดต้นตอ คือเราจะ เอาต้นตอนี้แหละครับ เพราะว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วนะรากของเขาจะไม่กระทบกระเทือนนะครับ มันจะทำให้
นู่นเลย นู่นเลย
ต้นกระท่อมเนี่ยสวย นะครับนะ
ไงเร็วให้มันติดนะ
ให้เร็วใบใหญ่ ขายได้ราคา นะครับ หักแล้วครับ ต้นนี้จะเผาเห็ดอย่างมัน
ตรงไหนก่อน
อ่า
จากนี้ครับก็
ต่อไปก็จะเอา
มาแงะเบิ้งครับ สิติดบ่ติดก็อยู่ที่ตอนเขาแงะครับตอนเขาแกะเปลือกออกถ้าเขาแกะได้ถึงเหยื่อเจริญ หรือว่าปอกเปลือกปอกง่ายหอดเหยื่อเจริญนี่ ติดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่นี่ก็มาทดสอบก่อน เพราะว่าช่วงนี้มันมันย่ามันเนาะครับเนาะ
เอากล้อง เอากว้างๆเลยเจ๊
มันมันย่ามันช่วงนี้
มีเท่าหน่อยพอดวะ
ช่วงนี้มันแม่นย่ามันเนาะครับเนาะ ถ้าแม่นย่ามันก็ พฤษภามิถุนา ออกประจำเลยดิ
นะครับประจำนะครับธรรมดาต้องเอาน้อยๆนี่ แต่ว่าการน้ำนี่ก็ได้อยู่ครับต้นไม้กำลังจะเริ่มเติบโต โอ้ฟ้านี่ก็สีโตก็มาใส่รถแท้ อืม
มีกระหัก
มีดฮักครับ
มาถึงของแล้วนี่ คือมาถาม ข้อมือเอาผ้าใช่ไหม เนี่ยมาผ้าก่อนจะต้องไป นี่ไปเลย ครับผม การเสียบยอดกระท่อมของผมวันนี้ ก็ได้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเหลือขั้นตอนสุดท้ายคือการเอาถุงมาควบแน่นนะครับ คือเอาถุงมาครอบแล้วก็ รัดไว้ให้แน่นประมาณนี้นะครับการควบแน่น นะครับ ก็สำหรับเทคนิคการเสียบยอด หลายๆคนก็ มีความรู้อยู่แล้วนะครับเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากอะไรผมก็จะรวบรัดตัดตอน มาที่การควบแน่นเลย สำหรับ ถ้าหากมันติดก็ถือว่าโชคดี เพราะว่าฤดูนี้เป็นฤดู แล้งนะครับเนาะ ผมก็ มาลองต่อยอดไปก่อน ถ้าหากไม่ติดผมก็จะเอายอดใหม่ จะเอายอดใหม่ ที่เป็นยอดสาวยอดใหม่นะครับ ถ้าหากว่ามันไม่ติด ถ้าหากมันติดก็เอายอดนี้เลย นะครับ เพราะว่า เป็นการทดสอบ เพราะว่าเป็นการตัดต้นตอไว้ เอายอดใหม่ พอดีมียอดกระท่อมก็จะเสียบก่อนเลย ถ้าหากได้ก็ ถือว่า เริ่มต้น ไปได้ดีนะครับ นะครับสำหรับการควบแน่น ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่เอาถุงมา สวมมาดูกันเลยครับ อ่าครับผมก็ได้ควบแน่น ก็จะประมาณนี้นะครับ การควบแน่น ควบแน่นเพื่ออะไรนะครับ เพื่อไม่ให้ ยอด ของต้นกระท่อมมันคายน้ำ นะครับ ถ้าหากว่าเราควบแน่นไว้ มันจะมีอากาศชื้น ยอดก็จะไม่เหี่ยวนะครับ ยอดจะอยู่ได้นาน ยอดจะสด อยู่ได้นานนะครับนะ หลายวัน ในเมื่อยอดสดอยู่ได้นานหลายวัน ก็จะมีโอกาส เชื่อมกับ ต้นตอนะครับ เพราะว่ายอดเราสดเสมอ นะครับ เทคนิคง่ายๆ ถ้าหากว่าเราไม่ควบแน่น ยอดจะเหี่ยวแล้วก็ ดี เอ็น เอ ของเขาหรือว่า เนื้อเยื่อเจริญเติบโตของเขาจะเหี่ยวไป มันก็จะไม่ติดนะครับ นี่เป็นการยื้อเวลาให้ ยอดของเรา สดอยู่เสมอหลายวัน โอกาสก็ติดก็จะมีเยอะนะครับ เอาละครับ ช่วงท้ายคลิปผมก็จะให้มาชมผลงานกระท่อมที่ผมได้เสียบยอด ได้ประมาณสามเดือนกว่านะครับ อีกประมาณสิบวันจะเข้าสี่เดือน จะให้มาชมว่าต้นโตไวมากนะครับ นี่ครับต้นกระท่อม ต้นใกล้เคียงกับต้นตอเมื่อกี้นี้นะครับ แผลของเขาเชื่อมติดดีแล้วนะครับ ลำต้นอวบใหญ่ นี่ครับ ร่องรอย การ เด็ดเอาใบไปชิมนะครับ ก็ลองชิมดูแล้วนะครับ ว่าก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับรสชาติ โตไวมากครับ แตกกิ่ง แล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะแตกกิ่งรอบสองอีกนะครับ ผมก็จะสรุปให้เลยว่าครับ ถ้ามีต้นตอธรรมชาติ ต้นตอใหญ่ๆอย่างนี้ครับ ต่อ ได้โตเร็วมาก ได้กินไวมากนะครับ สามสี่ เดือนได้ชิมแล้วนะครับ ผลงาน เอาไปชิมแล้วครับ เอาไปชิมแล้วครับนี่ครับ ผลงานนะครับ สามเดือนกว่า ใกล้จะเข้าสี่เดือน โตไวมากครับ ครับผมสำหรับคลิป ต่อกระท่อมใส่ต้นตอใส่ต้นกระทุ่มหรือต้นถมพาย วันนี้ก็จะขอจบคลิป ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ